ลินครับตั้งตั้งรวงหนักๆไทยเส็งยนต์การเกษตร อืม เอา อันนี้ก็ ตัวเดินสิบสอง เอช ที นะครับ โซ่สี่สิบแปดข้อลูกเลื่อยล่างสิบเอ็ดลูกครับ เครื่องยนต์เป็น เจ ไฟว์ เทอร์โบคู่นะครับ ตู้ฟุตสองลูกตียี่สิบสี่นิ้วนะครับอุ้มอยู่ที่สองตันครึ่งนะครับ โอ้โห ปั๊มไฮโดรซิล่านะครับคันนี้ ยี่สิบสาม โอ้โหวิ่งวิ่ง โอ้คล่องมากครับ อืม คนขับนี่จวดมาก โอ้ลมแรงครับ ดูเสียงลม ทำการทดลองครับ จะเปิดจำหน่ายปีหน้านะครับ อันนี้ นี่อยู่ในช่วงทดลองระบบตู้นะครับ ระบบตู้ยี่สิบสี่ โอ้ ดันเพลินๆครับโอ้คล่องมากครับ ปากคอตู้ อืม ไม่มีโหลดนะครับ นี่ ไทยเส็งยนต์การเกษตร ไม่มีออกตูดนะครับ นี่ครับ โอ้โห ระบบมอเตอร์ปัดหน้า ไวจัดครับ อืมเอา น้ำกำลังวิ่งสนุกครับอยู่นี่ ดันเพลินๆครับ ไม่มีออกตูดครับรับประกัน ดูครับโอ้โหมีแต่รีบนะดูครับไม่มีพวกเม็ดเต็มๆอะไรเลยนะ ดูครับ นี่มีแต่รีบนะนี่ เขียวๆนี่ก็รีบนะครับไม่สมบูรณ์เนี่ยดูครับยังเป็นน้ำนมอยู่นะครับ โอ้ ว่าผ่านนะระบบตู้เขา ลูกตียี่สิบสี่นิ้วครับดูครับมีแต่รีบนะครับ เปิดดูได้ตามปล่องฟางนี่มันค้างพวกตะกอนเนี่ยครับ อืม ดูครับมีแต่ลีบหมดเลยนะครับ นี่ ดูครับ ลีบหมดนะครับ อ่า ถือว่าผ่านนะ ใครสนใจก็ เตรียมตัวจองเลยครับปีหน้าเปิดตัว นะครับวางจำหน่ายเลยนะครับวางจำหน่ายปีหน้านะรุ่นนี้นะ สำหรับรถบริษัทแต่ว่า คล่องมากนะครับ หรือว่าทรงคล้ายๆรถอู่เลยนะครับ ปั๊ม ก็ ไฮโดรซิล่านะครับ ปั๊มแยกนะยี่สิบสาม แล้วก็เป็นแฮนด์ด็อกนะครับ มอเตอร์ตัวเดิมเป็นแฮนด์ด็อกนะครับโซ่สี่สิบแปดข้อไม่ถึงอ่าสิบตันนะครับ รถคันนี้ ประมาณเก้าตันนิดๆนะครับ โอ้สุดยอดมากครับ กาพาโกเกียวทอร์นาโด วิ่งกระชูด โอ้โห มีเกี่ยวอีกต่ออีกไหมเนี่ย อืม ว่าคล่องมากครับ ดันเพลินๆ ยังเป็นตัวทดลองครับ ปีหน้าวางจำหน่ายเต็มตัวนะครับอยู่ในช่วงทดลองโอ้ทดลองก็ยังสุดยอดขนาดนี้นะครับ ก็ แม่ ดีเลยอ่ะเอาไปไม่ต้องแต่งเลยพร้อมเกี่ยวครับแบบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับทดลองเอง กับมือ เจ้าของอู่มาดูแลกับมือนะครับเฮียแกมาเลยนะครับ ยืนอยู่ ข้างในอ่ะดูครับ เสื้อขาวๆนะครับเฮียแกมาดูแลเองเลยมาดูกับที่เลยนะครับ โอ้สุดยอดมาก ถือว่า ต้อง ดูเองนะครับถูกใจไหมนะครับ มาส่งมือโปรครับ ขับเองเลย ดูดันครับดูดัน ไม่มีอื้อนะครับระบบตู้โล่งๆครับลูกตียี่สิบสี่นิ้ว ดูระบบขาด เดี๋ยวพวกคู่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่า ออกตูดครับรุ่นนี้ไม่มีออกตูด